สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเป็นรูปประโยคเลยค่ะ การฝึกการออกเสียงเนาะ การออกเสียงหลังจากที่เรารู้หลักการของการออกเสียงว่าเราจะต้องโยงเสียงนะ เราจะต้องโยงเสียงแบบนี้แบบนี้ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาฝึกแบบเป็นประโยค เวลาที่เราอ่านคือภาษาเกาหลีเนี่ยทุกๆคำเนี่ยจะมีการเว้นวรรค ใช่ไหมคะ ในหนึ่งคำ แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะต้องหยุดในทุกครั้งที่มีการเว้นวรรค คือหนึ่งประโยคของเขาเนี่ยก็คือจะหยุดด้วยจุด จุดแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเนี่ยเราฝึกอ่านให้เป็นหนึ่งประโยคแบบ พรวดเดียวเลย โอเคไหมคะ เพราะจริงๆแล้วเราไม่ต้องหยุดเนาะ อย่างเวลาเราบอกว่าฉันจะไปกินข้าวกับเพื่อน เราก็ไม่ได้บอกว่าฉันจะไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ยไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกอ่านเนี่ยก็คือการฝึกอ่าน ในแบบ ประโยคเป็นปืดไปเลย อันนี้ใครที่ยังทำไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้ไม่ใช่ระดับหนึ่งนะ จริงๆแล้วเวลาการฝึกแบบนี้เนี่ย อาจจะเป็นแบบครึ่งเล่มหลังเนาะที่เราจะพยายามฝึกอ่านให้เร็ว ทำนองนั้นครึ่งเล่มหลังของบทที่ของเล่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือใครที่เรียนจบไปแล้ว หรือว่าใครที่อยากลองฝึก อยากให้ลองฝึกตามดูนะคะ อันนี้คือเป็นเทคนิคหนึ่งในการที่จะทำให้ลิ้นเราเนี่ยลื่นขึ้น แล้วก็การออกเสียงของเราเร็วขึ้น ไม่แบบติดอ่างอะเนาะ เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ โอเค 친구 집에서 저녁 밥을 먹었습니다. โอเค 친구 ก็คือเพื่อน 집에서 ก็คือที่บ้านเพื่อนเห็นไหมคะสังเกตนะ 집에서 เนาะครูไม่ได้ฉิบเอซอเนาะ 집에서 저녁 ก็คืออาหารเย็นเนาะ저녁 밥 อาหารเย็นข้าวเย็นนะ저녁 밥을 먹었습니다 ก็คือกินข้าว กินข้าวเย็นที่บ้านเพื่อน ความหมายแบบนี้นะ เนี่ย 친구 เพื่อน 집에서 บ้าน บ้านของเพื่อนนะเนาะ โอเค เพราะฉะนั้น กินข้าว กินข้าวเย็นที่บ้านเพื่อน โอเคค่ะ ลองฝึกดูนะคะ พูดตามดูนะ 친구 집에서 저녁 밥을 먹었습니다. 친구 집에서 저녁 밥을 먹었습니다. 친구 집에서 저녁 밥을 먹었습니다. สังเกต 먹었습니다 ครูไม่ได้บอกว่า 먹었습니다 โอเคไหมคะ 먹었습니다. 밥을 โอเคไหมคะ ไม่ได้밥을 โอเคไหมคะ 밥을. 친구 집에서 저녁 밥을 먹었습니다. 친구 집에서 저녁 밥을 먹었습니다. โอเค คือจริงๆแล้ววิธีการฝึกการอ่านเนี่ยก็คืออ่านย้ำค่ะ อ่านย้ำจนคล่อง โอเคไหมคะ อ่านย้ำจนคล่องเลยนะ 앞치마를 입고 일하세요. 앞치마를 입고 일하세요. 앞치마 ก็คืออันนี้ ผ้ากันเปื้อนโอเคไหมคะ치마ที่แปลว่ากระโปรงเนอะกระโปรงข้างหน้าก็คือผ้ากันเปื้อน 앞치마 앞치마를 입고 일하세요. 일하세요 ก็คือทำงานเนาะคือสวมผ้ากันเปื้อนแล้วก็ทำงานเนาะ 앞치마를 입고 일하세요. อีกทีนึงค่ะ 앞치마를 입고 일하세요. อันนี้ 잎이 떨어집니다. 잎이 떨어집니다. 떨어 떨어 โอเคไหมคะ 떨어 ไม่ได้ต้นหล่อนะ 떨어 잎이 잎이 떨어집니다. อันนี้พอพี่บวกกับนี้อันนี้เสียงจะเป็นมอม้านะคะ เพราะว่าอันนี้บวกกัน บวกกันตัวนี้จะเปลี่ยนให้เป็นมีอึมค่ะ อันนี้คือกฎเนาะเพราะฉะนั้น 잎이 잎이 떨어집니다. 잎 ก็คือใบไม้ร่วง 떨어져요 떨어집니다 อันนี้คือร่วงหล่นโอเคไหมคะ 잎이 떨어집니다. ลองพูดตามนะคะ 잎이 떨어집니다. 잎이 떨어집니다. โอเค 저를 믿고 따라오세요. 저를 믿고 ก็คือเชื่อ เชื่อเนาะคำว่ามิด 믿어요 เชื่อนะคะ แล้วก็저를ก็คือเชื่อฉัน เชื่อฉัน แล้วก็ตามมาเลย กรุณาตามมา 따라오세요 กรุณาตามมา โอเคไหมคะ 따라와요 따라오세요 따라하세요 따라하세요 ก็คือกำลังกรุณาพูดตามอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะเวลาครูบอกโอเค 따라하세요 ก็คือพูดตามนะคะ เนี่ย อันนี้ลองเอาตามแบบนี้ก่อนนะก็คือเชื่อฉันแล้วก็ตามมานะ เดินตามมา เชื่อฉันแล้วก็เดินตามมาเถอะอะไรเงี้ยทำนองนี้저를 믿고 따라오세요. 저를 믿고 따라오세요. อีกทีหนึ่งค่ะ 저를 믿고 따라오세요. โอเค อันนี้문 좀 닫아주세요. 문 좀 닫아주세요. 문 ก็คือประตู 좀 ก็คือกรุณาเนาะ 닫아주세요 สังเกต 닫아 ไม่ได้ถัดด่านะ 닫아 닫아 ที่แปลว่าปิด กรุณาช่วยปิดประตูให้หน่อย อันนี้เสียบป้ายอย่างเงี้ยค่ะ문은 꼭 닫아주세요 ก็คือต้องปิดประตูให้ด้วยนะอย่างเงี้ยค่ะ 꼭 เวลาใส่ 꼭 เข้าไปก็คือเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ문을 꼭 닫아주세요. โอเค 문 좀 닫아주세요. 문 좀 닫아주세요. อีกทีนึงค่ะ 문 좀 닫아주세요. คำนี้อาจจะได้ยินเยอะมากๆ เพราะว่าอากาศเกาหลีหน้าหนาวเนอะถ้าเกิดสมมติว่าเปิดประตูปุ๊บอย่างเงี้ย ก็จะแบบความเย็นจะเข้ามา เพราะฉะนั้นแบบก็รีบๆปิดรีบๆปิดปิดให้หน่อยจะได้ไม่หนาวอะไรเงี้ย문 좀 닫아주세요. 문 좀 닫아주세요.
โอเค อันนี้ 낮에는 온도가 높아요. 낮에는 온도가 높아요. 낮에는 ก็คือตอนกลางวัน 온도 ก็คืออุณหภูมิเนาะ 온도가 높아요 높아요 ก็คือ อุณหภูมิสูง ถ้ากลางวันอุณหภูมิสูงก็คือร้อนอะเนาะ ก็คือมันจะสูงขึ้นมา อุณหภูมิสูงขึ้นมาเนาะ 낮에 낮에는 อันนี้ 낮에 เห็นไหมคะ 낮에 ดึงนะคะ 높아요 낮에는 온도가 높아요 ลองพูดตามค่ะ 낮에는 온도가 높아요. 낮에는 온도가 높아요. โอเค โอเค อันนี้ 애기가 낯선 사람을 보고 울어요. 애기 ก็แปลว่าเด็กเนาะ เด็ก 낯선 사람 낯선 사람 ก็คือคนแปลกหน้า 사람 ที่แปลว่าคน 낯선 ที่แปลว่าไม่คุ้นเคย โอเคไหมคะ 낯선 사람을 보고 คือเห็นคนแปลกหน้าแล้ว 울어요 울어요 เราไม่อุ่นลอยโอเคไหมคะ 울어요 ก็คือร้องไห้ 울어요 울어요 โอเคไหมคะออกเสียงให้ถูกต้องดึงเสียงนะคะ โอเค มาลองพูดให้เร็วกันค่ะ 애기가 낯선 사람을 보고 울어요. 애기가 낯선 사람을 보고 울어요. 애기가 낯선 사람을 보고 울어요. โอเค ฝึกเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้นะคะ คือจริงๆแล้วฝึกเป็นทีละประโยค แล้วก็พูดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งเราได้อะค่ะ โอเคไหมคะ 애기가 낯선 사람을 보고 울어요. โอเค โอเค 햇빛 햇빛 ก็คือแสงพระอาทิตย์ โอเคไหมคะ 해 해 ที่แปลว่าพระอาทิตย์เนาะ 해 햇빛 เป็นแสงพระอาทิตย์ 햇빛이 햇빛이 เห็นไหมคะ ดึงเสียงนะ 햇빛이 너무 뜨겁습니다. 뜨겁습니다 แปลว่าร้อนเนาะ แล้วก็너무 뜨거워요 ที่เราอาจจะได้ยิน뜨거워요เนาะ 너무 มากๆ 햇빛이 너무 뜨겁습니다. 햇빛이 너무 뜨겁습니다. คืออันเนี้ยเวลาที่เรายังไม่คล่องเนี่ยเราจะแบบมันแบบลิ้นมันไม่ไปอะเนาะแล้วเราก็จะรู้สึกเหมือนกับโอ้ยากจังอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนกับเราดีดกีตาร์มันทุกอย่างมันเป็นการฝึกฝนเนาะเวลาเราดีดกีตาร์เราดีดจนเจ็บมือ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านเราอยากจะฝึกอ่านให้คล่องเราอยากให้ลิ้นเราลื่นเงี้ยค่ะเราก็คือฝึก พูดออกมาเยอะๆซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งเราได้เนาะ 햇빛이 너무 뜨겁습니다. 햇빛이 너무 뜨겁습니다. 햇빛이 너무 뜨겁습니다.
อีกทีนึงค่ะ อันสุดท้าย 햇빛이 너무 뜨겁습니다. โอเค อันนี้ 저는 국을 좋아합니다. 저는 국을 좋아합니다. 저는 ฉัน 국 ที่แปลว่านะซุป โอเคไหมคะ แต่ว่าอันนี้คือ 국을 국을 좋아합니다 ที่ชอบนะ แปลว่าชอบ 좋아해요 좋아해요 ต้องมาใช้กับ 을 เสมอเนาะ อันนี้เป็นไวยากรณ์ แต่ตอนนี้เรามาเรียนเกี่ยวเรื่องของการอ่าน แล้วก็อาจจะไม่ต้องสนใจไวยากรณ์ก็คืออ่านตามเนี่ยค่ะ 국을 좋아 เห็นไหมคะ สังเกตเสียง 국을 ดึงขึ้นมา 좋아 เราตัดเสียงตัวนี้ออกเลย เหลือกลายเป็นว่า 좋아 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 โอเคไหมคะ 좋아합니다 เพราะฉะนั้น โอเค ลองอ่านค่ะ 저는 국을 좋아합니다. 저는 국을 좋아합니다. 저는 국을 좋아합니다. คำอันสุดท้ายค่ะ 저는 국을 좋아합니다. โอเค ลองฝึกอ่านดูนะคะ เราก็จะได้ลิ้นเราจะได้ลื่นขึ้นค่ะ โอเค ไว้ครั้งหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ